เปิดหัวกูเลย กูจะจ่ายให้ผู้รับเหมาคนเดียว งานแต่ละงานกูจะไม่ให้ ในการสัญญาว่าจ้าง ยกเลิก คือกูจะเอาผู้รับเหมาตัวเดียวเลย เอาเลขหนึ่งตัวเดียว มันจะจ้างใครก็ช่างแต่ขอให้ได้งานอย่างละเอียด ราคาไม่เกี่ยง ตอนนั้นเท่าไหร่วะ จำไม่ได้ 3,000 ล้าน 3,000 ล้านเลยใช่ 3,000 ล้าน 3,000 ล้าน 3,000 ล้าน เครื่องบิน บินผ่าน 3,000 ล้าน โอเคกูดูแล้ว พอดีแบบมันกูส่งมาแล้วแบบมันน่ะ แบบกูส่งมาแล้วทีนี้มันเป็นแบบสำเร็จรูปนะ เพื่อนกูเรียนอยู่ที่ช่างกลอุดรธานีมันเป็นวิศวะอยู่ที่ เทศบาลของสกลนคร เดี๋ยวนี้กำลังตอกเสาเข็มขึ้นป้ายเรียบร้อยป้ายอิงเจ็ด ป้ายอิงเจ็ดขาวน้ำเงิน ขาวน้ำเงิน ทีนี้กูจะไปติดใจตรงนี้เนี่ย ไอ้คนที่มา พวกชุดพวกอะไรเนี่ย แต่ชุดกูออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นชุดพื้นเมือง ชุดพื้นเมือง เชี่ยวชาญเฉพาะทาง แล้วทีนี้เนี่ย มันมีไอ้ตัวใดตัวหนึ่งเอาตั้งแต่อาหารกลางวันมาก่อน อาหารกลางวัน มันมีผู้มาประมูลไว้ก่อนหน้านั้นใช่ไหม แล้วทีนี้ กูอยากจะให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือเป็นอาหารที่ ถูกสุขลักษณะ